สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยได้เรียกบริการมาทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ทั้งโซฟาทั้งที่นอนแล้วก็ผ้าม่านด้วยค่ะจาก De Hygienique เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ก่อนทำแล้วก็หลังทำนะคะ เมื่อกี้พิสูจน์ได้เลยค่ะว่าห้องพลอยเนี่ยมีฝุ่นเยอะจริงๆนะคะ มีหน้าทำไมพลอยกับลูกนะคะ ถึงเป็นภูมิแพ้เรื้อรังกันได้ยาวนานขนาดนี้ เวลาเดินเข้าห้องไปนะคะ จะต้องมีจามตลอดค่ะ ภูมิแพ้ที่อยู่มานานขนาดนี้นะคะ เป็นไปได้เพราะว่าฝุ่นที่มันเยอะมากๆค่ะ ขนาดพลอยให้แม่บ้านเนี่ยนะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกอาทิตย์ค่ะ ก็ยังฝุ่นเยอะขนาดแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ De Hygienique มากเลยค่ะ ที่มาดูแลความสะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ